แต่แน่นอนนะครับคนที่ผมก็พูดย้ำมาตลอดนะครับว่าอย่าไปหากินกับโครงการนี้เลยครับ หนึ่งคนที่หากินรับแลกเงินสด คือร้านค้าขายของด้วยแลกเงินสดด้วยกับสองมันไม่ได้ขายอะไรเลยครับแต่มันไป ลงทะเบียนเท็จกับแบงก์กรุงไทยแล้วก็ได้ถุงเงินมาแล้วก็มารับแลกเอาโดยตรงเลยครับใครมีบัตรคนละครึ่งมาแลกใครมีเราชนะเอามาแลกมีบัตรคนจนมาแลกสวัสดิการมาได้หมด ไม่มีของขาย ที่สุดแล้วเนี่ยเหิมเกริมถึงขนาดว่าโพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก ผ่านไลน์เลยใครอยากแลกเงินสดมาที่นี่ ตำรวจไปจริงนะครับเพราะมีคนแจ้งตำรวจไปครับนี่จับแล้วยี่สิบเอ็ดได้จับเจ้าของร้านญาติเจ้าของร้านจับลูกค้าที่เอาบัตรมาแลกเงินสดคนละครึ่งจับไปแล้วยี่สิบเอ็ดนี่กองบังคับการตำรวจนครบาลเก้า เขตฝั่งธนอยู่แถวบางขุนเทียนติดกับสมุทรสาครนะจับแล้วครับ ข้อหาอะไรฉ้อโกง ฉ้อโกงใครฉ้อโกงรัฐเนี่ยนะ ฉ้อโกงรัฐเนี่ย ใครที่ทำอยู่เลิกซะเถอะครับ และใครที่คิดว่าจะอยากได้เงินสดแล้วเอาบัตรเข้าไปแลกเอาบัตรเข้าไปวางให้เขาแล้วแต่เขาจะรูดพอเงินปั๊บเขาก็รูดเอาแบบรูดเพราะมันเอาเงินสดไปแล้ว ท่าน ท่านอย่าทำอย่างนั้นนะครับ บางทีเราก็ต้องเคารพในนโยบายเคารพใจตัวเองบ้างว่าเออกูต้องเลิกโกงอะ วันนี้โทษนะกูต้องไม่โกง ไม่ใช่ชี้หน้าเพื่อนมึงโกง แต่กูก็โกง วันนี้อ้วไม่โกงลือก็อย่าโกง รักก็อย่าโกงรักไม่โกงลือไม่โกงอ้วไม่โกงประเทศไทยก็เจริญอ่ะ เราต้องไปอย่างนี้กันให้ได้ แต่ถ้าพอทุจริตเนี่ยนะตำรวจก็ต้องจับ แต่บางทีเป็นชาวบ้านนะโอ้ไปจับชาวบ้านน่าสงสาร กฎหมายไม่เลือกปฏิบัติหรอกครับ เนี่ยนี่โครงการคนละครึ่งนะที่เขาไปจับแล้วเดี๋ยวเราชนะเดี๋ยวเขาก็จับอีก เพราะมีทุจริตกันอยู่ เยอะเหมือนกันและก็ที่ทำกันแบบนี้ นะครับ นี่ก็ต้องเรียนคุณผู้ชมเอาไว้แล้วผมฝากบอกนะมีคนให้ข้อมูลผมมาเยอะนะแถวสมุทรสาครเนี่ยแถวโรงงานนะ ไม่ได้เปิดร้านเลยแต่มีแอปถุงเงินแล้วก็ ประกาศเลยมาแลกเงินสดที่นี่ จับให้จริงนะนายกสั่งแล้วบอกต้องจับดำเนินคดีเพราะถือว่าเป็นการ บิดเบือนจุดประสงค์การช่วยเหลือประชาชนของนโยบายรัฐบาลเห็นไหมรัฐบาลมาช่วยประชาชนเข้ามาถูกทางแล้วเราก็จงให้ความร่วมมือแล้วผมเชื่อแน่ว่าถ้าปังแบบนี้นำไปต่อ เดี๋ยวเขาก็จะมีเติมให้ เป็น แปดพัน เป็นเก้าผมไม่แน่ผมแน่ใจว่ามีเติมนะ นะผมแน่ใจแล้วว่ามีเติมนะครับ